สวัสดีครับ วันนี้มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งกระท่อมนะครับ กระท่อมที่เพาะกล้าไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับ มาเบิ่งการงอกนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเนี่ยมาฮอดมื้อนี้ก็สิบห้ามื้อนะครับ เบิ่งนะครับ ต้นกระท่อมนะครับ งอกได้ สามสี่ มื้อแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ สี่หรือห้า วันที่ห้านะครับ เห็นไหมครับ อาจจะเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ ยังไม่โตนะครับ อันนี้ผมเพาะโดยใช้ ใส่ดิน หน้าดินนะครับ ใส่นาดิน ก็อยากมาเพาะแล้วก็ปลูก ลองเบิ่งนะครับ เพื่อว่า อยากรู้ว่าภาคอีสานเนี่ยจะปลูก ต้นกระท่อมได้ขึ้นได้งามบ่นะครับ ดินภาคอีสานนะครับ นะครับ อันนี้ โดยประมาณต้น น้อยมากนะครับ ต้นเล็กแห้งนะครับ ผมเพาะกล้าโดยใส่ กะละมังนะครับ กะละมัง กะละมังดำใหญ่ๆนะครับ การเพาะก็คือ ผมใส่ระบบปิดนะครับ อ่า อันนี้หนึ่งกะละมังนะครับ ตอนวันที่ยี่สิบสาม อันนี้ห่างกันสองวันครับ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ ดูการงอกนะครับ การงอกของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา จะงอกดีคือกันครับกะละมังนี่ อันนี้คือกระท่อมที่มาปลูกอยู่ เพาะกล้าอยู่ดินอีสานครับ จะลองดูว่า อีสานจะปลูกกระท่อมได้งามดีบ่ครับ เหมือน ภาคใต้บ่นะครับ อันนี้เป็นดินที่ผมขุดนาดินมานะครับ ขุดนาดินมาแล้วก็ เอามาสับๆแล้วก็ร่อนนะครับ ใส่ตะกร้า ตะกร้าห่างแน่นิดหน่อย ห่างแน่นะครับ ยังเป็นเม็ดใหญ่ๆอยู่ ร่อนให้ละเอียด กระมังนี่ดินยัง ดินบ่ละเอียดปานใดนะครับ ต้นเล็กมากนะครับ ก็จะคอยสังเกตซุมื้อนะครับ ถ้าดินแห้งผมก็จะรดน้ำนะครับ การงอกกระมังนี่ก็จะ งอกพร้อมๆกันนะครับ เพราะมันห่างกันสองวันนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่า ต้นกล้ากระท่อมมีการเจริญเติบโต ดีหรือบ่ดีส่ำใดนะครับเนาะ นี่เป็น กระท่อมปลูกอยู่อีสานนะครับเพาะกล้าที่อีสานนะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับที่ ได้เข้ามาติดตาม ชมนะครับ ถ้า ท่านใดมี ข้อแนะนำดีๆสามารถคอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปนะครับหรือกดติดตามกด ซับสไครบ์ ตาม การเพาะนะครับ กล้า กระท่อมนะครับ ในอีสานนะครับผมขอบคุณและสวัสดีนะครับ